จริงๆธรรมะมันก็มีสาระเป็นธรรมะหมดนะหลวงพ่อ
จริงๆก็มีสาระนะ
ครับ
สำหรับคนปฏิบัติใหม่ๆฟังไว้มันก็เป็นประโยชน์นะ
ครับ
ฟังแล้วก็เป็นประโยชน์เป็นประสบการณ์บางทีมันบางทียังไม่เกิดขึ้นกับเราแต่เราก็ฟังไว้ฟังไว้บางทีมันก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราพอเราเกิดขึ้นปุ๊บเราก็จะนึกได้โอ้เคยได้ยินอย่างนี้เคยได้ยินครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยนะเราก็จะปฏิบัติตามบางทีก็ได้ผลนะ
ครับ
ได้ผลแต่บางทีเราไม่มีประสบการณ์เลยบางทีมันก็นึกไม่ออกว่าจะแก้ไขยังไง
ครับ
บางทีก็ นึกไม่ออก
ครับ เนี่ยบางที ทำไมเราต้องมาเข้าห้องกรรมฐานเนาะเพราะว่ามันต้องมาฝึก กำลังเรื่องของกำลังของสติ
มาฝึกจิตมาฝึกมาเข้ากรรมฐานก็คือมาฝึกจิตมาดูใจนี่แหละสำคัญที่สุดมาดูใจมาดูใจ แต่ไม่ใช่มานั่งดูอย่างเดียวนะ
ครับ
<laughs> มาแต่สำคัญก็คือดูใจนี่แหละดูกายดูกายดูใจ
ครับ
ดูกายกายก็คือกายดูอิริยาบถหลักอิริยาบถย่อยใช่ไหมดูการเดิน ยืนเดินนั่งนอนก้มเงยคู่เหยียด ดื่มกินอะไร
ครับ
ทำอะไรก็กำหนดรู้กำหนดรู้ทุกอย่างนะ
ครับ
ดูกายนะคือกาย
ครับ
ทีนี้ก็ดูใจดูใจว่าใจเราของเรามันเป็นยังไงใจ
ครับ
ใจของเรามันอยู่กับมันอยู่กับปัจจุบันไหม
ครับ
อยู่กับกายไหมระหว่างปฏิบัติเนี้ย เอาร่างกายมาเข้าวัดอยู่ที่วัดเนี่ยใจมันอยู่ที่วัดไหมหรือมันอยู่กรุงเทพหรือมันอยู่อเมริกา
นะฮะ
นั่นแหละ
ครับ
เราต้องอยู่กับปัจจุบันไง
ครับ
กายอยู่วัดใจก็ต้องอยู่วัดเนี่ย นั่นแหละมันถึงจะอ่านที่ว่าใจไม่ลอยถ้าใจยังไปที่อื่นก็แสดงว่า ส่งจิตออกนอก
ครับ
ส่งถ้าใครที่ปฏิบัติแล้วจิตไม่อยู่กับตัวแล้วก็ปฏิบัติได้ยากนะ
ครับ
ปฏิบัติได้ยาก
ครับ
สภาวธรรมวิปัสสนาญาณขั้นสูงจะไม่เกิดแล้วนะมันเป็นสองอารมณ์ละ
ครับ
มันต้องอยู่ในอารมณ์เดียว
ครับ
ต้องรู้อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น
ครับ เนี่ยดูจิตดูใจก็เพื่อให้เห็นไอ้ตัวที่มัน ปรุงแต่งนี่ใช่ไหมครับหลวงพ่อแล้วจะได้
ใช่
กำจัดมันได้นะฮะ
ดูอาการดูอาการที่เกิดขึ้นระหว่างปฏิบัติมีอาการยังเป็นยังไง
ครับ เนี่ยหลายคนไม่เข้าใจว่า
ก็มันไม่ใช่เรื่องว่าจะเข้าใจง่ายๆต้องอาศัยการปฏิบัติ
ใช่
ฟังอย่างเดียวไม่เข้าใจฟังยังไงก็ไม่เข้าใจ ฟังยังไงก็ไม่เข้าใจจะฟังกี่เดือนกี่ปีกี่ หลายปียังไงก็ไม่เข้าใจถ้าไม่ลงมือปฏิบัติต้องปฏิบัติ
ครับ
ต้องปฏิบัติ
ต้องปฏิบัติแล้วก็มีครูบาอาจารย์คอย
ถูกต้อง
ตรวจสอบ
ต้องลงมือปฏิบัติ
ครับ
อุปมาเหมือนเราอยากว่ายน้ำเป็นเราไปนั่งอยู่ริมสระคิดเป็นเวลาผ่านไปหลายเดือนหลายปีแล้วคิดว่าจะว่ายน้ำเป็นไหม
ครับ
มันจะเป็นไหมไม่ใช่นะมันต้องกระโดดลงน้ำนะ
ครับ
มันต้องกระโดดลงน้ำนะต้องฝึกว่ายนะมันถึงจะเป็น
ครับ
อุปมาเหมือนกันเลยนะ
ครับ
ต้องฝึก ต้องกระโดดลงน้ำว่ายฝึกว่าย
ครับ
ฝึกมุดฝึกว่าย มันถึงจะเป็นนะ
ครับ
ไม่ใช่ไปนั่งอยู่ข้างสระอย่างเดียว
<laughs> แล้วก็ไปคิดเอาว่าว่ายเป็นแล้ว
ไปคิดเอาว่าว่ายเป็นแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
<laughs> ครับ นะฮะ
มันเป็นไปไม่ได้
นี่แหละครับเพราะว่า ถ้าเข้าห้องกรรมฐานแล้วก็มันก็ต้องมีครูบาอาจารย์คอยตรวจสอบสภาวะอารมณ์
สำคัญเพราะว่าการปฏิบัติมันลงถึงจิต
ครับ
มันลงถึงจิตนะมันเปลี่ยนที่จิตนะ
ครับ ครับ
จิตนะมันถ้าเรามีคนคอยดูแลไม่มีคนคอยให้คำแนะนำเรามีโอกาสวิปลาสได้
ครับ
วิปลาสวิปริตวิปลาสได้มีโอกาสบ้า
ครับ อืม
มีโอกาสถึงขนาดคิดสั้น หลงสภาวะหลงนิมิต
ครับ ครับ
ฆ่าตัวตาย
ครับ
มีคนฆ่าตัวตายเยอะนะ
อัน
ที่ปฏิบัติเองเนี่ยแหละฆ่าตัวตายส่วนมากก็ ส่วนมากจะเป็นคนที่ปฏิบัติด้วยตัวเองแต่หลงแล้วถึงขนาดฆ่าตัวตาย
ครับ
มีพระที่วัดก็มีแต่ก่อน
อันนี้เห็น ครับ
เขาก็จะบอกว่า ท่านบรรลุธรรมแล้วเป็นพระอรหันต์แล้ว
ครับ
ไม่ต้องอยู่ต่อไปมันถ้าอยู่ต่อไปมันก็จะเฒ่าก็แก่ก็จะเจ็บจะป่วยจะทรมาน
ครับ
ฆ่าตัวตายซะให้ไปฆ่าตัวตายเขาก็ไป
ครับ
พระ ที่อยู่กับพ่อเขาก็ไปลงน้ำถึงนะน้ำถึงจมูกได้สติขึ้นมาว่าโอ้
ครับ
กลัวตายถ้าตายแล้วเคยฟังธรรมะว่าถ้าตายแล้วต้องถ้าฆ่าตัวตายต้องตกนรกนะ
ครับ
ตกนรกถ้าเกิด วิบากกรรมที่ฆ่าตัวตายต้องเกิดมาก็ต้องมาฆ่าตัวตายอีกอย่างน้อย500ชาติ
ครับ ครับ
คนฆ่าตัวตายเนี่ยนะ นั่นแหละท่านก็นึกขึ้นได้ท่านก็ขึ้นกลับขึ้นมาแต่ท่านก็
ครับ
วิกลจริตเลยทีนี้เสียสติแล้ว
อ๋อ
รักษากันต้องทานยาจิตเวชเป็นเวลาเกือบ2
ครับ
ปีถึงจะ
ครับ
จิตถึงจะฟื้นขึ้นมาได้
ครับ
นะ
อันนี้เนาะหลวงพ่อทำไม ก็เคยเห็นอยู่นะฮะว่าทำไม
โอ้ มีลูกศิษย์หลวงปู่ที่อยู่ทางบนหลวงปู่พูดให้ฟังแล้วเขาบอกฆ่าตัวตายก็มีดบอกให้มีดเอามีดเขียนคอตัวเองกวาดคอตัวเองก็ตายเลย
ครับ อืม
มี
ครับ
ไปผูกคอตายก็มีฆ่าตัวไอ้โดดเหวตาย
ครับ ครับ
มันโดด ก็ส่วนมากคนปฏิบัติเอง ปฏิบัติเอง หรือไม่ก็ ปฏิบัติกับครูบาอาจารย์แต่ไม่ยอมมาส่งอารมณ์กับครูบาอาจารย์ก็บ้าได้พวกนี้ที่เป็นที่บ้าก็เพราะไม่ส่งอารมณ์นี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ส่งอารมณ์
ครับ
ปฏิบัติ คิดเองเออเอง
อืมคิดเองเออเอง
หลงสภาวะ นิมิตเนี่ยสำคัญที่สุดนะนิมิตอย่างพี่เขยพ่อเนี่ยพี่เขยหลวงพ่อเนี่ย
ครับ ครับ
พอเขาไปเข้ากรรมฐานเขาก็ได้ยินเสียงมากระซิบแล้วบอกให้เลิกให้หยุด
อืม
ให้ออกเข้าห้องกรรมฐานไม่งั้นมึงตายนะมึงตายนะบอกผีเขาบอกว่ามีเสียงมาบอกให้
ครับ
มีคนมาบอกอย่าเชื่ออย่าเชื่อ
ครับ
ไม่ให้เชื่อครูบาอาจารย์
ครับ
อันนี้คือนิมิต
ครับ
นิมิตเกิดขึ้นแล้วไม่กำหนดไม่ทันสติไม่สมบูรณ์ในที่สุดก็บ้า
ครับ ครับ
วิ่งแล้วทีนี้ <laughs> นั่นแหละคือส่วนมากคนปฏิบัติ เองไม่มีการส่งอารมณ์ไม่มีครูบาอาจารย์คอยให้คำแนะนำ
ครับ
ให้คำแนะนำแก้ไขสภาวะธรรมเนี่ยส่วนมากก็จะบ้า
ครับ
เพราะฉะนั้นการปฏิบัติต้องมีสำคัญที่สุดก็คือมีครูบาอาจารย์
ครับ
ที่ท่านรู้สภาวะธรรมท่านเคยปฏิบัติมาท่านรู้ว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นแต่ละอย่าง จะแก้ไขยังไง ดีไม่ดี หรือจะให้ส่งให้ จะปั้นแต่งอินทรีย์ยังไงท่านก็จะ ท่านมีประสบการณ์นะ
ครับ
ถ้าเห็นว่าสภาวะธรรมมันอยู่ในวิปัสสนาญาณใน หลักการที่ถูกต้องแล้วท่านก็จะ แนะนำเพิ่มเติมให้ปฏิบัติให้พัฒนาเพิ่มขึ้นจากญาณ3เป็นญาณ4ญาณ5ญาณ6เพิ่มขึ้นไปวิปัสสนาญาณเพิ่มขึ้นไปนะ แต่ถ้าเราไม่มีครูบาอาจารย์เราก็ไม่รู้ว่าบางทีเราก็วิปัสสนาญาณขั้น3ขั้น4เกิดขึ้นแล้วแทนที่จะเป็นขั้น5ขั้น6มันก็จะตกลงมาขั้น1ต่อ
ครับ
มากลับมาขั้น1อีก ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงอยู่นั่นแหละถ้าไม่มีครูบาอาจารย์แนะนำนะจะใช้เวลาตรงนั้นแหละขึ้นลงขึ้นลงในที่สุดเราก็ท้อ
ครับ
ท้อเหนื่อยเลิกปฏิบัติ
ครับนี่แหละอย่างเหมือนที่หลวงพ่อพูด ตอนต้นนะที่ว่ามี ไปเชื่อมั่นว่าตัวเองจบแล้วก็จะไม่เชื่อใครแล้ว
ถูกต้อง
ครับ
นี่แหละนี่แหละเป็นมันก็จะทำให้เราบางทีเราไม่ปฏิบัติต่อ
ครับ
แล้วไม่ก็บางทีไอ้ที่ไม่ปฏิบัติต่อบางทีเข้าใจผิดนะ
ครับ
นอกจากไปเชื่อมั่นตัวเองคิดว่าตัวเอง ไป ได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์บางท่านบางรูป
ครับ
จากท่านบางคน ที่เคยปฏิบัติมาบ้างแต่ว่าตัวเองก็ไม่ได้ว่าผ่านครูบาอาจารย์มานะ
ครับ
แล้วไปชี้นำคนอื่น
ครับ
ไปชี้นำคนอื่น ไปสอนคนอื่นอย่างเงี้ยแล้วคนอื่นก็เชื่อสิทีนี้
ครับ
คนอื่นก็เชื่อในที่สุดก็บางทีก็ไปไอ้คนที่สอนอ่ะถือว่าบาปนะไปปิดกั้นมรรคผลนิพพานคนอื่น
ครับ
เพราะว่าคนที่เขาเชื่อเนี่ยเขาคิดว่าเขาบรรลุธรรมเขาไม่ปฏิบัติต่อ
ครับ
เขาไม่ปฏิบัติต่อนะบางคนเพราะคิดว่าเขาปฏิบัติผ่านแล้ว
ครับ
เห็นไหม ไอ้คนที่สอนเราก็เลยบาปหนักแล้วทีนี้
ครับ
เราไปปิดกั้นมรรคผลคนอื่น
ครับ
คนอื่นเขายังปฏิบัติยังไม่ได้เลยไปบอกว่าเขาได้อะ ไปยกย่องว่าเขาโอ้ท่านเป็นอรหันต์แล้วท่านเป็นอรหันต์แล้วท่านบรรลุธรรมแล้ว
อันนี้มีจริงครับหลวงพ่อแล้วก็
มีจริง
แล้วก็เอาเขาไปออกคลิปเพื่อที่จะให้ตัวเองดู
น่าเชื่อถือ
ดูน่าเชื่อถือ
ถูกต้อง
ครับ เนี่ย
นี่ก็มีพูดก็พูดนะก็มีคนที่ฟังธรรมะ คลิปของแม่สมพิษเนี่ยนะ
ครับ
ก็บอกว่าโอ้แม่สมพิษนะเป็นพระอรหันต์แล้วก็มีวะนะแต่หลวงพ่อไม่พูด
<laughs>
เพราะว่ามัน เราก็ไม่รู้จักเขานะ
ครับ
เขาบอกเนี่ยอรหันต์แน่ๆเลยอรหันต์ชัดๆเลย
<laughs> ครับ
มีนะ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่เฉพาะแม่สมพิศนะมีอีกเยอะนะ
ครับ
มีเยอะนะ
ครับ
ที่ถูกยกย่องมาเป็นพระอรหันต์
ครับ ทั้งที่เจ้าตัวก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย
อย่างแม่สมพิศก็ เขาก็ปฏิบัติได้
แกก็บอกว่า ไม่ได้เป็นอะไรสักอย่างแกก็มีแต่คนเอามายัดให้
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเขาไม่ได้บอกว่าเขาได้
ครับ
แต่มีคนไปยัดให้เขา ไปยกย่องเชิดชูให้เขา
ครับ
ไปสรรเสริญเยินยอให้เขา
ครับ
นั่นแหละแต่ว่าแม่สมพิศเขาก็ไม่หลงแต่บางทีเขาหลงไงบางคนนะบางคนหลงนะหลงว่าเขายกย่องชมเชยว่าตัวเองบรรลุธรรมโอ้ทีนี้ตั้งตัวเป็นอาจารย์เลยทีนี้ เป็นคนสอนเลยทีนี้
ครับ
บาปหนักเลยทีนี้
ครับ
ไอ้คนที่เชื่อปฏิบัติตามเขาก็ ในที่สุดก็คิดว่าตัวเองปฏิบัติได้
ครับ
ไม่หาครูบาอาจารย์ต่อละ
ครับ
ยึดมั่นกับครูบาอาจารย์ตัวเองคนนั้นแหละว่า
ครับ
ว่ามีอาจารย์แล้วท่านสอนเราบรรลุธรรมแล้วเราไม่แสวงหาครูบาอาจารย์รูปอื่นแล้ว
ครับ
เราได้แล้วไง
ครับ
นั่นก็มีเยอะ มีเยอะนะ
อันนี้จริงครับหลวงพ่อ
มีเยอะหลวงพ่อก็ได้ข่าวว่ามีเยอะ
แล้วก็เยอะด้วย
มีเยอะ
ยิ่ง
พระก็มีโยมก็มีชีก็มี
ครับยิ่งใน
คิดว่าตัวเองบรรลุธรรม
ยิ่งในโซเชียลยิ่งเยอะ
โอ้เยอะเยอะ
เยอะเพราะว่าอะไร มันเรียกความศรัทธาไง
ใช่
เรียกความน่าเชื่อถือ
ใช่
ครับ
ลาภสักการะ
ครับลาภสักการะถูกต้อง
แต่มันก็ไม่มั่นคงนะ
ครับ
บาปนะ
ครับ
มันขมก็ได้ชั่วคราวแค่นั้นแหละลาภสักการะ
ครับ
ชั่วคราว
ครับ
ความเสื่อมเดี๋ยวก็มาถึงเพราะเราไม่ใช่ของจริง
ครับ
เราไม่ใช่ของจริง
เพราะว่าเราไปคิด
ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าไม่ใช่หวังเพื่อให้เกิดลาภสักการะ
ครับ
ลาภสักการะมันเป็นของ ทำให้หลง
ครับ
ความสุขชั่วคราว
ครับ
สุขเทียมเทียม
ครับ
สุขเทียมเทียมสุขชั่วคราว
ครับ เนี่ย
แล้วเราก็ไม่มี ตัวเราเองก็ไม่มีปัญญาไม่มี ภูมิปัญญาพอที่ไปสอนคนอื่นเขาได้
ครับ
เขาก็ยกย่องเราชมเชยเราแต่เราก็ไม่สามารถสอนให้เขาบรรลุธรรมได้
ครับ ครับหลวงพ่อ อันนี้จริงยิ่งในโลกโซเชียลอันนี้ยังยิ่งต้องใช้ปัญญาในการพิจารณานะครับหลวงพ่อ
ถูกต้อง
เพราะว่า ไอความเชื่อนี่มันโอ้โหมัน จิตมันหลงได้ง่ายๆ
ถ้าจะดี
ครับ
จะป้องกันตรงความเชื่อที่เราจะทำให้เราไม่หลงที่ดีที่สุดก็คือลองมาปฏิบัติดู
ครับ
ลองมาปฏิบัติดู ลองมาปฏิบัติดูนะไม่ใช่ฟังอย่างเดียวนะลองมาปฏิบัติดูไอ้สิ่งที่เขาแนะนำอ่ะสิ่งที่เขาสอนอ่ะลองทำดูดิ
ครับ
ลองทำดูสิ
ครับ
เราจะทำมันจะเกิดยังไงกับเรามันจะมีผลยังไงลองทำดูดิ บางทีก็ไม่มีผลนะไม่เกิดอะไรเลยนะ
ครับ
บางทีคนสอนเนี่ยพูดได้นะสอนได้นะแต่จะแนะนำให้ปฏิบัติให้เกิดวิปัสสนาญาณ
ครับ
ไม่มีหลักการนะไม่มีวิชาการนะ
ครับ
ไม่มีวิชาการ
ครับ จริงฮะก็สอนตาม ตำราตามความเชื่อโดยที่ ยังไม่เข้าถึง ใช่ไหมหลวงพ่อยังไม่มี
เดินบอกให้เดินเดินเดินสภาวะธรรมเกิดขึ้นแล้วจะพัฒนาต่อไปแก้ไขยังไงบางคนแก้ไขไม่เป็นนะ
ครับ
แก้ไขไม่เป็นสภาวะธรรมเกิดขึ้นนี่แก้ไขไม่ได้
ครับ
พัฒนาต่อไปไม่ได้ บางทีติดสภาวะ บางคนติดนั่งสับประงกบางทีติดนั่งแล้วมือสะบัดเนี่ย
ครับ
โอ้อย่างพระที่หลวงพ่อสั่งส่งเข้าไปเข้าห้องกรรมฐานนะ นั่งก็มือสะบัด นั่งมืออะไรก็มือสะบัดนะนั่งเขาบอกว่า แต่ว่า ส่งอารมณ์กับหลวงปู่นะหลวงปู่ก็บอกให้กำหนดนะแต่ว่า อาจจะไม่ทำตามคำหลวงปู่แนะนำไม่ละเอียดยังไงหลวงปู่ก็ แนะนำให้ทำแต่ว่าก็ไม่หาย
ครับ
หลวงพ่อพอดีหลวงพ่อไปเยี่ยม
ครับ
ก็ไปเยี่ยมท่านก็บอกว่าโอ้เนี่ยหลวงพ่อผมนั่งเมื่อไหร่มือก็สะบัดนั่งเมื่อไหร่ก็มือก็สะบัดไงสะบัดสะบัด
ครับ
กระตุกทั้งสะบัดทั้งกระตุกออก
ครับ
แล้วก็บอกให้กำหนด ก็หาย
ครับ
ก็อาการนั้นก็หายไป
ครับ เนี่ย ได้ฟังพ่อกับ แม่ชีสมพิศเนี่ยก็คือก็ได้อะไรหลายอย่าง บางคนที่ คอมเมนต์มาก็บางทีบางคนก็ไปหลงนิมิตไปติด คุณวิเศษ
ใช่
แล้วก็ไปหลงว่าตัวเองได้แล้ว
ใช่
เหมือนที่หลวงพ่อบอกเมื่อกี้นี่เลยว่า
โอ้แม่สมพิศยิ่งเจอนิมิตเยอะเลยแต่หลวงพ่อไม่ค่อยมีนิมิตนะ
ครับ
แต่แม่สมพิศเท่าที่ได้ยินโอ้เจอหนักคนเนี้ยเจอไปเข้ากรรมฐานไม่กี่วันก็มีมาเขามาบอกแล้ว
ครับ
บรรลุธรรมแล้วบรรลุธรรมแล้วเขามาบอก
ครับ
แต่หลวงพ่อไม่เคยเจอกันนะหลวงพ่อเป็นคนที่ จะเป็นคนที่แปลกก็แปลกอย่างว่าปฏิบัติธรรมไม่มีนิมิต จนความรู้สึกบางที ก็แต่ไม่ถึงกับท้อหรอกแต่ก็ถามหลวงปู่หลวงปู่
ครับ
ทำไมคนนั้นบอกว่าเห็นนั้นนั้นเห็นนี้เห็นนั้นเห็นนี้เห็นอะไรเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็น
ครับ
พ่อเห็นแม่เห็นครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ ทำไมผมไม่เคยเห็นอะไรหลวงปู่ ผมไม่เห็นอะไรเลยหลวงปู่ว่าไงดีแล้ว ไอ้พวกเห็นตอนนี้มันเลิกปฏิบัติหมดแล้วบอก
ครับ
มันหนีกลับบ้านหมดแล้ว
ครับ
ปฏิบัติไม่ได้พวกนั้นน่ะ
ครับ
เพราะท่านไม่เห็นนะท่านถึงอยู่ได้บอก
ครับ
เพราะไม่เห็นนี่แหละมันถึงอยู่ได้
ครับ
ถ้าเห็นตอนนี้ก็อาจจะนี้เหมือนเขาแหละ
ครับ อันนี้น่าจะจริงนะหลวงพ่อเพราะว่า อย่างแม่ชีสุพิษนี่ถ้าเห็นนิมิตแล้วไม่มาส่งอารมณ์ครูบาอาจารย์ก็อาจจะ
ถูกต้องหลงเหมือนกัน
ครับ
แต่ยังดีท่านเขามีฐานไงเขามี basic เขามี basic ที่อยู่กับหลวงพ่อเนี่ยนะ9 เดือนเนี่ยแหละก่อนจะไปที่นู่นต่อนะ
ครับ
อยู่ที่นี่แหละฝึก basic พื้นฐานเขาแน่นมาก
ครับ
เขารู้เขาทันทุกอย่างเลยอารมณ์เขาเกิดขึ้นเขากำหนดทัน
ครับ
เขาถึงผ่านได้ไง
ครับ
basic พื้นฐานเขาน่ะแน่น
ครับ
นั่นพอเขามาฝึก อยู่ที่นี่ก่อนเขาจะไป ออกสนามรบจริงๆ
ครับ ครับ เนี่ย
เขาก็เลยมีข้าศึกศัตรูมายังไงเขาก็สู้ได้
ครับ
สำหรับแม่สมพิศนะเขาสู้ได้
ครับ แล้วก็อาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวด้วยนะหลวงพ่อที่แกเจอแบบมาอย่างหนัก <laughs> ก็เลยมันก็เลยเป็นส่งผลนะ บางที
อีกอย่างเขาเป็นคนที่มีบุญไงมีบุญมาก เพราะว่าเขาเจอความทุกข์คนเจอความทุกข์บางทีก็ไม่ใช่ว่าคนไม่ใช่เป็นคนที่มีบาปนะเป็นคนมีบุญนะ
ครับ
เจอความทุกข์แล้วทำให้มันอยากออกจากทุกข์ไงเจอทุกข์หนัก เขาเป็นคนที่เจอทุกข์หนักมาก
ครับ
ร้อยคนหมื่นคนแสนคนอาจจะไม่เหมือนเขาคนหนึ่งนะ
ครับ
เขาเจอทุกข์หนักมาก
ครับ
ทุกข์มากไม่เรียกว่า หนักจริงๆ
ครับ
เขาเลยจิตมันนึงอยากออกจากทุกข์
ครับ
มันไม่อยากมาเกิดอีกแล้วเพราะเกิดมามันต้องทุกข์อีกต้องเจออย่างเงี้ย มันทุกข์เหลือเกิน
ครับ
มันหนักเหลือเกินกับชีวิตการดำเนินชีวิตนะการมีครอบครัวเนี่ยมันหนักเหลือเกิน
แต่อันนี้มันก็เหมือนเป็นบททดสอบของแม่ชีด้วยนะหลวงพ่ออย่างผมดูข่าวเมื่อ 2-3 วันก่อนก็ที่เป็น ผู้ช่วยผู้หญิง ไป งานการกุศลนี่แหละ ผัวก็หึงหวงแล้วก็โดนทุบตีมาหลาย ครั้งหลายคราวที่สุดก็ทนไม่ไหวเกิดบันดาลโทสะ ยิงสามี ตาย อันนี้คือก็ถือว่า ยังไงหลวงพ่อคือก็เขาก็ยังไม่เข้าใจเรื่อง ธรรมะเนาะถ้า
เขาไม่เข้าใจธรรมะแต่อย่างแม่สมพิศเขาไม่มีการตอบโต้นะ
ครับ ครับ
เขาไม่มีการตอบโต้เลยเขาสำนึกว่า
ครับ
เขาเนี่ยเคยสร้างบาปกับสามีเขา
ครับ
เคยสร้างบาปกับสามีเขาเขาเลยยอมรับ
ครับ
ว่า สามีจะทำอะไรเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาเคยสร้างเขาเคยเบียดเบียนสามีเขามาก่อน
ครับ
อดีตชาติของเขาอะนะไม่ใช่ชาติปัจจุบันนะ
ครับ
นั่นแหละ
อันนี้มันก็เป็น ก็เลยส่งผล
คือเขาจะทุบจะตียังไงก็ไม่ ก็ไม่โกรธอ่ะ
ครับยอมรับในวิบาก
ในยอมรับในผลกรรมนั้น
ผลกรรม
ยอมรับในวิบากกรรมยอมรับในความลำบากก้มหน้าก้มตารับกรรม
ครับ
น่าสงสาร
ครับ
แต่อย่างที่โยมพูดถึงน่ะเขาไป ตอบโต้โดยการฆ่าสามีอันนั้นคือเขาควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
ฆ่าคนแล้วตัวเองไปไหนทีนี้ตัวเองก็ตกนรกนะเห็นไหม
ใช่
มันไม่ใช่ทางออกนะ
แล้วเราก็ต้องรับผลกรรมทาง
ถูกต้อง
ครับ
เราก็บาปนะเราฆ่าคนเห็นไหม มันไม่ใช่ทางแก้
ครับ
มันไม่ใช่ทางแก้มันไม่ใช่ทางออก
ครับ อย่างแม่ชีแกก็
อันนี้คือ
สำนึก
สำนึก
ระลึกรู้เนาะว่า ระลึกได้
ยอมรับว่าตัวเองเคยสร้าง
ถ้าเราเกิดบันดาลโทสะลูกเราก็ต้องลำบากแม่ชีแก
ถูกต้องถูกต้อง
มี
อยู่เพื่อลูก
สำนึกรู้
อยู่เพื่อลูกชีวิตอยู่เพื่อลูกลูกทั้งสามคนน่ะ
ครับ
ลูกน้อยสามคนน่ะ
ครับ
สามีก็ไม่ได้ช่วยทำมาหากินอะไรไม่ช่วยหาเงินหาทองอะไรเลย
ครับ
แกต้องค้ำดูแลลูกตั้งแต่เกิดจนใหญ่
ครับ แล้วก็
สามีก็มีแต่ทุบแต่ตี
ครับ
ไม่ช่วยหาเงินหาทองเลี้ยงดูอะไรเขาเลย
ครับ
นั่นแหละเขาลำบากมากแม่สมพิศเนี่ยลำบากจริงๆ เขาก็คิดว่าเขาลำบากเพราะเขาตัดสินใจผิดนะผิดตั้งแต่เริ่มต้นนั่นแหละ
ครับ
เขาเห็นสามีเขาก็ชอบ
ครับ
วิ่งตามสามีเลยไม่ได้แต่งกัน พ่อแม่ก็ห้ามนะไม่ห้ามนะไม่เห็นด้วยนะ
ครับ
ว่า คนคนนี้มันเลี้ยงลูกไม่ได้หรอก
ครับ
มันเลี้ยงดูลูกเมียไม่ได้หรอก
ครับ
ไม่สามารถที่จะดูแลครอบครัวดูแลครอบครัวดูแลลูกเมียได้
ครับ
ไม่เห็นด้วยไม่ยอมรับว่าเป็นลูกเขยบ้างเถอะ
ครับ
ในที่สุดก็แม่สมพิศก็ถูกสามี ฆ่าตียังไงก็ไม่กล้ากลับไปหาพ่อหาแม่แล้วนี่อายพ่ออายแม่แล้วเห็นไหม
ครับ
อาย ความรู้สึกระลึกได้ระลึกถึงตัวเองตัดสินใจ ไม่เชื่อพ่อแม่ก็เลยไม่กล้ากลับไปหาพ่อหาแม่ก็เลยก้มหน้ารับกรรมว่าตัวเองตัดสินใจผิด
ครับ
นี่คือในซีคือชีวิตของแม่สมพิศน่าสงสาร
โอ้ มีได้ทำประวัติแกคลิปหนึ่งก็โอ้ สุดยอด
ท่านเคยพูดอย่างนี้ไหมเคยได้ยินเหมือนกันนะ
ครับ
นั่นแหละ
นะฮะนั่นแหละ แต่ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ได้รับ วันนี้เนาะเพราะว่าถ้าไม่ได้เจอความทุกข์ก็อาจจะไม่ได้
ใช่
อะไรแบบนี้
ถ้าไม่เจอความทุกข์แสนสาหัสอย่างนั้นก็คงจะไม่มาปฏิบัติธรรมและคงไม่บรรลุธรรมด้วย
ครับ
เห็นไหมเพราะเขาเห็นทุกข์นะ
ครับ
เพราะเขาเห็นทุกข์เขาถึงอยากออกจากทุกข์ไอ้คนที่ไม่เห็นทุกข์คนที่สบาย ทีนี้การเวียนว่ายตายเกิดของเขาไม่อีกยาวไกลนะคนกลุ่มนี้
ครับ
อีกยาวไกลนะ แต่แม่สมพิศจะไม่เกิน7 ชาตินะเขายังไม่มาเกิดไม่กลับมาเกิดอีกแล้วนะเห็นไหมมันแตกต่างกันนะ
ครับ
ไอ้คนที่ไม่เห็นทุกข์คนที่ ดำรงชีวิตคิดว่าตัวเองสุขนั่นแหละไอ้พวกนี้ไม่เห็นทุกข์
ครับ
เป็นกลุ่มที่ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
โดยเฉพาะนักปฏิบัติด้วยเหมือนกันนะหลวงพ่อไม่ใช่ว่าจะไม่ตกนรกนะฮะ
ก็มีคนที่อย่างไม่ใช่ ไม่ใช่แม่สมพิศคนเดียวนะมาอยู่กับหลวงพ่อก็มีอีกคนหนึ่งนะที่มาสร้างกุฏิหลังเนี้ย
ครับ
ก็ ลำบากชีวิตก็คล้ายๆแม่สมพิศนั่นแหละ
ครับ
เขาชื่อแม่ชีเตี้ยแม่ชีเตี้ยเขาก็โอ้น่าสงสารมากชีวิตเขาก็ ลำบาก เป็นสาวแก่เรียกว่าเป็นสาวแก่แล้วก็บังเอิญไปพบหนุ่มแก่ด้วยกัน เกิดรักเกิดชอบเขามากเลย
ครับ
รักชอบเขามากแล้วทีนี้ก็ ไม่ให้เขาแต่งนะ
ครับ
ไม่ให้เขาแต่ง ไปยอมอยู่กับเขาไม่ให้เขาแต่งพ่อแม่ก็ห้ามเหมือนกันบอกพ่อแม่ก็ห้ามไม่เห็นด้วย
ครับ
ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนไม่ทรัพย์สมบัติของแม่นี่ไม่แบ่งให้เลยนะ
ครับ
ไม่แบ่งให้เลยไร่นาไม่แบ่งให้
ครับ
ไม่แบ่งให้ลูกสาวคนนี้ไม่ได้รับทรัพย์สมบัติจากพ่อแม่เลย
ครับ
เขาก็ ไม่รับก็ไม่เป็นไรไม่เอา ในที่สุดเขาก็สู้ชีวิตสู้ชีวิตเพราะว่า
ครับ
ต้นทุนไม่มีพ่อแม่ไม่ให้มรดกอะไรเลย
ครับ
สู้ชีวิตจะลำบากไงก็จะหาเลี้ยงสามีมันเถอะ
ครับ
จะเลี้ยงสามีเหมือนแม่สมพิศเลย
ครับ
ในที่สุดก็ไปค้าขายบอกไปค้าขายค้าพวกขายปลา นำปลาเอาขายปลาสดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยตลาดสดเนี่ยขายดีนะ
ครับ
ขายดีเป็นเวลาหลายปีเก็บเงินได้ หลายล้านบาท ซื้อที่ซื้อทางซื้อไร่ซื้อนา มีเยอะ
ครับ
มีเยอะมากกว่าพี่ๆน้องคนอื่นซะอีกซื้อก็ซื้อแถวใกล้ๆที่ของพ่อของแม่นั่นแหละ
ครับ
จนเป็นคนที่มีที่ดินมีร้านมีกิจการของตัวเองเปิดร้านขายเครื่องเกษตรอะไรพวกนี้
ครับ
แต่ในที่สุดชีวิตมันผิดหวังเขาบอกชีวิตเขาผิดหวังเขาเสียใจมากแต่ว่าเขาก็ตัดสินใจว่า เขาตัดสินใจมาบวชชีตัดสินใจมาเข้าปฏิบัติธรรมแต่แรกยังไม่บวชชีนะมาเข้าปฏิบัติธรรมเพราะว่าเขาทุกข์ ทุกข์มากเพราะเราก็ถามว่าทุกข์เพราะอะไรทำไมถึงทุกข์ในเมื่อชีวิตก็ประสบความสำเร็จแล้วนะเขาบอกว่า ไอ้สามีที่เราคิดว่าเราไว้ใจเขาให้เขาเป็นคนเก็บเงินเขาไม่ต้องทำงานเขาขับรถพาไปส่งเราแล้วเขาก็บางทีเขาก็รอเราเขาก็นั่งนอนรถอยู่ในรถนั่นแหละ
ครับ
เขาไม่ได้ไปช่วยขายอะไรเลยนะ
ครับ
เป็นคนเก็บเงินใช้เงินในที่สุดเขาบอกว่า โกรธมากเกลียดมากเกลียดสามีมากจะฆ่าสามีให้ได้จะฆ่ากันจะฆ่า เคย ใช้มีดจะแทงสามีนะ
ครับ
จะฆ่าในที่สุดเพราะอะไรทำไมถึงไปโกรธเขาอย่างนั้นเพราะว่าสามีไปนอกใจ
ครับ
<laughs> ไปมีภรรยาน้อยโกรธเกลียดมากเลยนั่นแหละความโมโหความโกรธนั่นแหละ ทำให้ทุกข์มากก็เลยหาสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ
ทรัพย์สมบัติเงินทองก็ส่วนมากก็ สามีก็ไปให้ภรรยาน้อยหมดนะ
ครับ
<laughs> ในที่สุดก็มาปฏิบัติธรรม หลวงพ่อก็เลย มาอยู่ที่นี่หลายเดือนเหมือนกัน
ครับ
หลวงพ่อก็เลย ส่งเข้าไปเข้ากรรมฐานที่ หนองเชียงทูนเหมือนกันคนนี้
ครับ
ไปเข้าปฏิบัติธรรมที่นู่นแล้วก็ปฏิบัติธรรมก็บรรลุธรรมเหมือนแม่สมพิษแหละ
ครับ
ณปัจจุบันนี้ก็บวชเป็นชีแล้ว
ครับ
บวชเป็นชี เขาเห็นทุกข์เหมือนแม่สมพิษเลยใช่ไหมเขาเห็นทุกข์ชีวิตเขาเห็นทุกข์ เขาถึงอยากออกจากทุกข์
ครับ
มาปฏิบัติธรรมก็โอ้เขาขยันมากเหมือนแม่สมพิษเลยคนนี้
ครับ
มาอยู่คู่กันเลย
ครับ
แม่สมพิษเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงเขา
อ๋อ
เป็นพี่เลี้ยง
ครับ
ในที่สุดเขาก็ไปเข้ากรรมฐานที่ นั่นแหละ
ครับ
เขาเห็นทุกข์ ถึงอยากออกจากทุกข์
ครับ
ทุกข์แสนสาหัสเหมือนกัน
เนี่ยอย่างหลวงพ่อพูดเรื่องทุกข์เนี่ยบางคน นักปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่ก็เห็นทุกข์นะหลวงพ่อแต่พอดีว่า ก็เบื่อทุกข์แหละทีนี้ไปเจอแบบธรรมะที่ไม่ชอบเน้นของการปฏิบัติอ่ะคือแบบ จะเอานิพพานเลยอย่างเงี้ยแต่จะไม่ยอมปฏิบัติเนี่ยก็
ไม่ถูกทาง
ครับ
ไปไม่ถูกทาง
ครับ
ไปเจอครูบาอาจารย์ที่ไม่ถูก
มันก็
ท่านสอนไม่ถูกทาง
ครับ
ตัวเองก็เลยยึดมั่นถือมั่น
ครับ
หลงก็มีเสียเวลาใช่
ครับ
ก็มีเยอะ
ครับ
มีเยอะ ไม่ อาจจะเป็นบุญของเขาไม่ถึงเราหรือเราไม่ถึงเขาก็ไม่รู้เขาไม่มาหาเรา
ครับ ครับอันนี้จริงนะหลวงพ่อบางทีมันเป็นบุญสัมพันธ์นะหลวงพ่อถ้าเกิดว่า ไม่ได้นั่นก็คงไม่ได้เจอกัน ไม่ได้มีบุญสัมพันธ์อันนี้มีส่วนไหมครับหลวงพ่อ
ใช่
ครับ
อย่างแม่สมพิษจริงๆเขาก็เนี่ยมาหาเราที่นี่โดยตรงนะ
ครับ
พอดีหลวงพ่อไปได้รับนิมนต์ไปสอนกรรมฐานอยู่ที่ บ้าน บ้านหนองตับเต่า
ครับ
ตำบลป่าปออำเภอตำบล น่าจะเป็นตำบลป่าปอ
ตำบลหนองแซง บ้านหนองเต่า
หนองตับเต่าทางแยกหนองทางแยกหินตั้งเนี่ย
อ๋อ
อำเภอบ้านไผ่เนี่ยนั่นน่ะหลวงพ่อได้รับนิมนต์ไปสอนกรรมฐานตรงนั้น แม่สมพิษเขาก็ไปกับชาวบ้านหินแห่น่ะเขาไปจาก เขาไปกับชาวบ้านหินแห่ไปปฏิบัติธรรมตรงนั้น
ครับ
เพราะว่าชาวบ้านหินแห่รู้ว่าหลวงพ่อจะไปสอนปฏิบัติธรรมตรงนั้นแม่สมพิษก็มีหลังจากสามีหมดบุญไปแล้ว
ครับ
ก็เลยไปกับชาวบ้านหินแห่นะ
ครับ
ไปก็ไปเห็นหลวงพ่อปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้นสอนกรรมฐาน
ครับ
พอหลวงพ่อสอนอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็รู้ว่าหลวงพ่อมาจะเปิดปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้
ครับ
ชาวบ้านนี่เนี่ยก็มาแม่สมพิษก็มา
ครับ
หลวงพ่อปฏิบัติธรรมเป็นเวลา10 วันแม่สมพิษก็อยู่ทั้ง10 วัน
ครับ
พอถึงวันสุดท้ายตอนเที่ยงคืนนี้น่ะคนชาวบ้านคนที่มาด้วยกันเขาก็จะเก็บเต็นท์ละพรุ่งนี้เขาจะลาศีลเขาจะลาศีลเขาจะกลับละแต่แม่สมพิษไม่ยอมเก็บเต็นท์กับเขา เขาก็เขาพวกแม่ดองญาติเขาที่เป็นดองกันเขาบอกเอ้าทำไมไม่เก็บกับเขาล่ะเขาแม่สมพิษก็ไม่พูด
ครับ
ไม่บอกนะว่าจะอยู่ต่อ
ครับ
ในที่สุดเขากลุ่มนั้นเขากลับไปหมดแม่สมพิษไม่ยอมไม่กลับ
ครับ
ก็อยู่ต่อ
ครับ
จากที่มาปฏิบัติธรรมที่คิดว่าจะมาอยู่แค่10 วันตกลงเข้ามาอยู่9 เดือน
ครับ
เห็นไหม <laughs> นี่แหละ
ครับ
เขามีทุกข์เขาแสวงหาทางพ้นทุกข์อยู่แล้ว
ครับ
พอเขามาปฏิบัติแล้วมันเกิดปัญญาก็บอกว่านี่แหละทางนี้แหละพ้นทุกข์ได้
ครับ
เขาก็ปฏิบัติต่อเขาไม่ยอมกลับบ้าน นะ
เนี่ยหลวงพ่อมันไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะเพราะว่า
ใช่ใช่
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกคนนะแต่ก็มีมาเยอะเหมือนกัน
ครับ
มาแบบ มาไกลก็มี
ครับ
มาจากหลายจังหวัดก็มีมา แต่บางคนเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมเปลี่ยนวิธีการไงเขามาแล้วเขาก็มาแบบยังไง เขาก็ยึดมั่นถือมั่นในรูปแบบการปฏิบัติวิธีการที่เขาปฏิบัติที่ผ่านมา
ครับ
เราแนะนำให้ทำตามเราเขาไม่ทำตาม
ครับ
เขาก็มาบางทีก็จะมาช่วยเราสอนทั้งที่ปฏิบัติยัง จะมาช่วยจะมาเป็นผู้ช่วยเราอ่ะ
ครับ
จะมาเป็นผู้ช่วยเรา
ครับ
เอาแล้วปฏิบัติมาจากไหนแล้วทีนี้
ครับ
ในที่สุดก็ไม่ทำตาม ไม่ทำตามอย่างบางคนก็แม่สมพิษเป็นคนพามานะ
ครับ
แม่สมพิษต้องเป็นคนพาหนีนะ
ครับ
ไม่ทำตามเราแต่อยากอยู่กับเราเอา
ครับ
จะยังไงอ่ะ อยากอยู่กับเรา
ครับ
แต่ไม่ทำตามวิธีของเรา
ครับ
มันก็ในที่สุดเราก็แม่สมพิษ ทำยังไง ไม่ทำตามหลวงพ่อแต่อยากอยู่กับหลวงพ่อ
ครับ
เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็มีที่อยู่ที่กินมีอาหารใช่ไหม
ครับ
ก็อยากอยู่ขออยู่บอกขออยู่ มาอยู่ในห้องกรรมฐาน เราให้เข้าห้องกรรมฐานนะคนปฏิบัติให้เข้าห้องกรรมฐานนะแต่พอไม่ปฏิบัติตามเราแม่สมพิศก็บอกว่าห้องเนี่ยเป็นสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม
ครับ
แต่ถ้าไม่อยู่ไม่ปฏิบัติต้องออกมาอยู่ที่อื่น ต้องมาอยู่ไม่ต้องมาอยู่ที่อื่นเขาก็โวยวายนะทำไมอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ย
ครับ
ในที่สุดก็แม่สมพิศก็พาหนี
คืออยู่แล้วมันติดสบาย
ถูกต้อง
อยากอยู่
ใช่
ครับ
ใช่ติดสบาย
ครับ
ที่นี่ก็หลวงพ่อก็ไม่มีงานอะไรนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าวัดป่ามันไม่มีบริเวณกวาดปัดกวาดจะถูอะไรมากมักทำทางก็ไม่ได้มี
ครับ
ไม่ใช่วัดถ้าวัดบ้านมันมีลานปูน
ครับ
ถ้ายิ่งมีต้นไม้ทีนี้ใบไม้มันต้องกวาดใช่ไหม
ครับ
แต่วัดป่าไม่ได้กวาดอะไรนะ
ครับ
มันก็เงียบสงบด้วยสบายอาหารก็มีกินถ้าคนชอบกินก็อ้วนนะอาหารที่นี่นะ
ครับ
ค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่มี
ครับ
อยู่แล้วก็ส่วนมากมาอยู่แล้วอยาก
ครับ
อยากอยู่ต่อไม่อยากไปไหน
ครับ